เอาละครับได้เวลาแล้ว ผู้พูดจาปราศัยต่อไปผมเคยฟังเขาพูดจาที่สามเสนครั้งหนึ่งที่นี่ครั้งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นดาราตลกวันนี้เดินสายไปต่างจังหวัด วันก่อนเห็นแวบๆในแบงกอกโพสต์ สัมภาษณ์นะฮะ ให้เกียรติเลยนะครับ คนที่สู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองปรบมือกับแบงกอกโพสต์ด้วยพี่น้อง และปรบมือให้กับ หยองลูกหยี
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หยองลูกหยีค่ะในเวทีประชาชนคืนวันนี้สนุกค่ะ
กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพ กราบสวัสดีพี่น้อง ผู้มีจิตใจงาม ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ยังเป็นห่วงประเทศไทย พี่น้องที่เคารพครับผมหยองลูกหยีครับเป็นบุคคลสาธารณะคนแรกนะครับ ผมนั่งคิดแล้วคิดอีกคิดมานานแล้ว น้อยน้อยเนื้อต่ำใจ กับการกระทำ หลายๆอย่างนะครับ ออกมาวันแรกที่สามเสนผมก็ แค่ออกมาแสดงจุดยืนนะครับ ไม่เห็นด้วยกับพรบนี้ แต่ มันนานวันเข้ามาเนี่ยฮะ ความชั่วร้ายความเสียหายกับประเทศไทย พี่น้องทั่วประเทศเห็นและก็รู้มากกว่าผมซะด้วย วันนี้ที่ออกมาพี่น้องที่เคารพ หลายวันมากหลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะพูดผมทิ้งช่วงไปสองสามวันผมไปต่างจังหวัดฮะ ผมไปทุกที่ที่มีเวทีต่อต้านครับ มีเพื่อนศิลปินมากมายหลายคนน้องๆเป็นห่วงบอกว่าพี่หยองระวังตัวนะไปไหนระวังตัวผมทำตัวเหมือนเดิมครับ ไปไหนก็ไปกับลูกน้องสองสามคน ไปเหมือนเดิมไปทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับพี่น้องที่เคารพ มีคนถามเฮ้ยหยองทำไมกล้าขนาดนี้แบ็คมึงเป็นใครวะผมบอกแบ็คกูอ่ะคนทั้งประเทศ อย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คิดเหมือนกู พี่น้องที่เคารพครับ หนึ่ง คือผมรับไม่ได้ กับพรบลักหลับอันนี้ สอง ทนมานานครับ กับการจับจ้วงดูหมิ่นสถาบัน ทำกันเป็นกระบวนการ สารพัดที่มันจะทำกัน พี่น้องที่เคารพครับเราเกิดบนผืนแผ่นดินนี้ ช่างมันเถอะครับ หลังจากมาพูดผลกระทบก็มากมาย มีปัญหาก็เยอะ คนเตือนก็มากหวาดระแวงเหมือนกัน แต่ช่างมันผลกระทบเกิดกับชีวิตผมไม่เป็นไร แต่อย่าแตะประเทศไทยครับ อย่าจับจ้วง สถาบัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เดินชนให้เดินชนปัญหาให้กับประสบนิกรชาวไทยมาแผ่นดินนี้ทุกตารางนิ้วพระองค์รู้หมด พวกมึงเป็นใครอ่ะ พี่น้องที่เคารพครับ ผมไม่อยากจะพูดอะไรหรอก มีคนมีนักวิชาการที่พูดเรื่องพวกนี้ดีๆมากมายก่ายกอง แต่ผมตลกขำสิ้นดีผมอยากจะหัวเราะ ขำมาก ลงทุกวันพูดกันทุกวันว่าตลกที่มาที่นี่ ดาราที่มาที่นี่เป็นดาราขาลงถุย ผลงานผมยังอยู่เต็มจอครับ อาจจะมียกออกไปบ้างผู้จัด บางคน อาจจะเกี่ยวข้องกับสินค้าอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ ดาราที่มาบอกอยู่ที่ช่วงขาลงมาอัปเดต เฟซบุ๊ก กัน ไม่ใช่หรอกครับ ขอบอกเลยเลิกพูดสักทีว่าเขาจ้างมา เงินน้อยๆจ้างพวกกูไม่ได้หรอก พี่น้องครับ มีหลายเรื่องหลายราวที่ผมจะเล่าวันนี้หลังจากที่ผมขึ้นเวทีสามเสนและด้านดำเนิน ผมเดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรผมก็หวาดกลัวฮะด่านตรวจทุกด่านแต่ขอโทษที ตำรวจนี่เชิญผมลงไปถ่ายรูปทุกด่านครับ ตำรวจยังกระซิบบอกผมว่าพี่สุดยอดมาก ผมอยากทำเหมือนพี่เหลือเกินแต่มันผิดวินัยเท่านั้นเอง ผมไปโคราชก็ไม่มีปัญหาครับ ทั้งๆ ทที่เป็นพื้นที่ที่น่ากลัวด้วยซ้ำแต่จริงๆวันนี้พี่น้องเสื้อแดงเองเนี่ยครับเริ่มเข้าใจเริ่มหูตาสว่างแล้ว ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันคือพลังที่บริสุทธิ์ บุคคลทุกชนชั้น ที่นี่มีนายทุน มีตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรี ที่เขาเริ่มรู้ทันแล้วว่า พวกคุณคิดอะไรกับประเทศไทยอยู่ ขอพูดถึง เมื่อสองวันเนี่ย ท่านพระท่านขวานชัยไพพนา ก็ให้สัมภาษณ์ทางหนังสือพระสัมภาษณ์ทางช่องแสดง ไอ้หยองมันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกมันน้องผม เดี๋ยวเจอหน้าจะตบกระบาลมันสักทีหนึ่ง <laughs> พี่น้องที่เคารพครับขวัญชัยไพพนากับผมอยู่วงการลูกทุ่งมาด้วยกัน ผมรู้สันดานดีครับ มึงคอร์รัปชันกระทั่งเงินค่าโฆษณา แล้วมึงก็ปากหมาด้วย วันที่คุณโดนพี่มนิตศรีเลี้ยงตบแล้วมึงวิ่งหนีรอบรถนะวันนั้นกูก็อยู่ ไม่อยากพูดอะไรหรอก เราเคยอยู่วงการลูกทุ่งด้วยกันมา อยู่ยอดรักกระดาษสายยันอยู่สายยันกระดาษยอดรัก พบได้เหรอ ตอนนี้บอกพักลบพักลบ พักลบหรือมึงรองบวะ ผมเคยบอกว่าพี่มีผลประโยชน์พี่ก็เอากันไปเถอะสนุกสนานกันไปจัดตั้งกันมาแล้วก็รอกินหัวคิวรอกินหัวคิวกัน มันเป็นเรื่องที่ขำมากพี่น้องที่เคารพผมไม่ใช่นักพูดไม่นักไม่ใช่นักวิชาการ ผมไม่ใช่นักโต้วาทีครับ ผมเป็นตลกผมพูดออกจากแก่นใจผมมาด้วยจิตใต้สำนึกครับ เวลาไม่มากมายหรอกครับพี่น้องที่เคารพผมแต่ ผมอยากจะมาแสดงจุดยืนมาเล่าให้ฟัง ว่าผมทนไม่ได้หรอก ว่าการที่พวกคุณทำกันแบบเป็นกระบวนการอย่างเงี้ย ครั้งหนึ่ง ผมขับรถหลงไปในกลุ่มม็อบเสื้อแดงพี่น้องที่เคารพ ครั้งที่ขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ ตรงถนนตรงเนี้ย ผมกลับบ้านผมต้องข้ามพระรามแปดเป็นประจำ ผมขับรถเข้ามา รถติดมากผมก็เครียดมากผมรีบไปงาน ผมก็เปิดกระจกดูม็อบพี่น้องเสื้อแดงเยอะแยะวิ่งเข้ามาหาผมมาโอ้ดีใจมาร่วมเสื้อแดงแล้วผมไม่ได้มาผมจะขอผ่านกลับบ้านหน่อย ผมก็เลยถามป้าคนหนึ่งว่า ยายคนหนึ่งว่า แม่ยายเจ้ามาเฮ็ดหยังกัน เขาพูดขำผมขำหัวเราะหงายท้องเลยว่า อันมะไลบักประสิทธิ์ พูดชื่อนายกยังไม่ถูกเลยมึงมารู้เรื่องกันไหมนะ ก็หมายความว่า ใครจ้างกันแน่วะ ใครจ้างใครกันแน่ ม็อบที่นี่เป็นม็อบบริสุทธิ์จริงๆผมยอมรับนะครับผมยอมรับจริงๆผมยอมรับ ผมนับถือน้ำใจท่าน ผมอาจจะเป็น ตลกคนหนึ่งนะฮะ อาจจะสร้างเหตุจูงใจให้กับดาราหลายๆท่านแต่จริงๆแล้วดาราหลายๆท่านมาก่อนผมก็เยอะ แต่ท่านอาจจะไม่กล้าเปิดเผย พี่น้องที่เคารพครับ มันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว ผมก้าวเลย เกินความน่ากลัวมาแล้ว ตื่นเต้นฮะพูดอะไรไม่ค่อยถูก ที่มาวันนี้อาจจะพูดอะไรไม่เป็นตับเป็นเถาแต่จะเล่าเรื่องให้ฟัง ว่าสิ่งที่ผมรับไม่ได้ วันหนึ่งผมได้นั่งแท็กซี่ จากพระรามเก้ากลับไปที่บ้านทางฝั่งธน มีแท็กซี่คนหนึ่ง เป็นคนภาคอีสานนะครับ ก็นั่งพูดไปขับไปด่าไป มันด่ามันจาบจ้วงมันไม่เกรงใจใคร มันด่าองคมนตรีด่าคนนู้นด่าจาบจ้วงสถาบันผมก็ทนแบบผมก็ถามว่าคุณไปได้ข้อมูลมาจากไหนโอ้ยในเฟซบุ๊กเจ้าบ่หูเรื่องหูเล่าบ่เดี๋ยวนี้เขาว่าเอากันแล้วเขาเอารูปลงกันหมดแล้ว ผมทนตัดฟันกอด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 ไปมันชื่นชมรัฐบาลทักษิณชื่นชมผมไม่อยากเอ่ยชื่อใครนะเดี๋ยวผมโดนฟ้องผมไม่มีทนายผมตัวคนเดียว ผมก็ปล่อยให้มันพูดไปพูดไปให้แท็กซี่คันนั้นมันพูดไปมันลุ่มหลงมันรับข้อมูลมาแบบผิดๆพอไปถึงปากซอยบ้านผมก็บอกว่าจอดตรงนี้แหละ ผมบอกว่าขอโทษนะ วันนี้กูไม่จ่ายตังค์มึง เพราะว่าสตังค์ของกูเนี่ยเงินของกูเนี่ยเป็นรูปในหลวงถ้าเป็นรูปทักษิณเมื่อไหร่กูจะจ่าย มันปฏิเสธไม่ได้พี่น้องที่เคารพครับ ผมเห็นริ้วล้อของนายกทุกวันเนี่ย มันตลกยิ่งกว่าตลกอีกฮะ จ่าประสาท จ่าประสิทธิ์ศรีสะชนะตุสสสุรินทร์ครับ พี่น้องสุรินทร์ทนฟังกันอยู่ได้ ช่างไม่อับอายบ้านเมืองเขา มาเปิดเผยความลับ โอ้น่าสงสารประสิทธิ์เอ้ย มึงนี่สสจริงๆกระเสือกกระสนหล่นหาที่จริงๆ จะหอนจะเห่าเอาใจเจ้านายก็เห่าผิดที่ผิดเวลา พี่น้องครับไม่ต้องห่วงรับวันนี้เราถอนออกมาก่อนเราพักไปก่อน รอให้พวกมันกลับบ้าน ครบร้อยแปดสิบวันเราเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอ เอาออกมาเสริมใหม่เอามาพิจารณาใหม่ มันรวมกันไม่ทันหรอกครับพี่น้อง <laughs> ไอ้เพื่อนอยู่โคศกไอ้อยู่ข้างๆก็หยิกตูดหยิกตูดไม่ต้องมาหยิกตูดพร้อมไอ้เหี้ยยังไม่รู้ตัวอีกอะ <laughs> มึงกำลังทำให้รัฐบาลพังไอ้ห่า <laughs> เออแค่นี้มันก็จะเอาไม่อยู่อยู่แล้ว <laughs> พี่น้องครับ วันนี้ ผมไม่ได้เตรียมตัวผมตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นจริงๆพี่น้องที่เคารพ แล้วผมก็จะบอกว่า ผมจะใช้เวลาไม่มากพี่น้องที่เคารพครับมันเหลือเวลาไม่มากนัก พี่น้องมาเถอะครับ วันนี้เป็นการรวมพลังพลังอันบริสุทธิ์ ที่เราจะต้องต่อสู้และก็ดูแลประเทศไทยของเรา รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราครับ ผมไม่ใช่นักการเมืองผมจะพูดเหมือนนักการเมืองไม่ได้ ผมจะพูดแบบภาษาชาวบ้านและเข้าใจง่ายๆ พี่น้องครับ ถ้าเผื่อเราปล่อยไว้เราเป็นไทยเฉยเราไม่ขยับเขยื้อนไม่คิดจะทำอะไรกันเลยอ่ะ ประเทศไทยเราเหลือแต่กระดูกจริงๆนะครับ จริงๆนะ ดูอย่างคดีเขาพระวิหารเราเป็นประชาชนคนไทยเราก็น้อยเนื้อต่ำใจ มันสู้ไม่ได้หรอกครับมันแพ้ตั้งแต่พี่เหล่ไปครั้งแรกแล้ว ก็ไม่ได้มีขืนอะไรเลย เพราะรัฐบาลชุดนี้เขาแขวนสมเด็จฮุนเซนกันทั้งรัฐบาล ไทยกับเขมรกำลังเกิดข้อพิพาทกันเรื่องเขาพระวิหาร แต่ผู้นำบ้านเราไปนั่งกินข้าวอยู่ในเขมร มันเป็นไม่ได้มันไม่มีวันหยุดหรอกครับมันได้คืบมันก็จะเอาศอก ฮุนเซนไม่มีวันหยุดยิ่งเหิมเกิมเข้าไปทุกวัน ยิ่งเหิมเกิมเข้าไปทุกวัน มันก็จะเสียหายไปเรื่อยแหละครับ มันน่าเสียใจครับมันน่าน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆ กระทรวงต่างต่างประเทศแต่ละคนอย่าไปเรียกเขาก็เหม็นนะครับ เขาไม่ชอบ อะไรของมึงอ่ะมึงไปเกรงใจอะไรกันนักหนาวะ เออประเทศไทย หดหู่จริงๆเลยพี่น้องที่เคารพครับ จะยิ่งใหญ่มาจากไหนจะได้เสียงข้างมากมายังไง แน่จริงหาเสียงอย่าไปจดรายชื่ออย่าไปยึดบัตรประชาชนพี่น้องประชาชน สู้กันแบบแฟร์ๆครับและจะยอมแพ้ก็จะไม่ร้อง ผมไม่ได้เอาใจใคร ผมบอกตลอดเลยว่าผมไม่ได้มาเชียร์ประชาธิปัตย์ผมไม่ได้มาขับไล่รัฐบาล แต่รัฐบาลชุดนี้มันสมควรยุติได้แล้ว ความรู้สึกผมก็เหมือนประชาชนทั่วไป ผมขอโทษพี่พี่น้องๆผม หลายๆท่าน พี่ผมมีทั้งสองฝั่งละมีทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลมีเหมือนกันผมขอโทษจริงๆแต่วันนี้จิตใจผมคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้จริงๆแล้วคนที่คิดเหมือนผมอ่ะเกือบทั้งโลกแล้ว พี่น้องที่เคารพ ผมบอกให้ ยิ่งโดยเฉพาะสื่อมวลชนตอนนี้นะฮะ สื่อหลายฉบับเป็นสื่อรับจ้าง ผมเข้าร้านกาแฟเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวผมหยิบขึ้นมาผมรู้ ว่าสื่ออันไหนรับจ้างสื่ออันไหนอิสระ คุณไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นสื่อ คุณปิดหูปิดตาประชาชน ได้รับข่าวสารเต็มๆคือบูสกาย ผมไม่ได้ชม บูสกายมีหลักฐานมีคลิป เล่าให้ฟังให้เห็นภาพ ผมก็เปิดใจดูทั้งสองฝั่งเรื่องเดียวกัน กดไปดูอีกช่องนึง ไม่มีเหี้ยอะไรมีแต่ด่าอย่างเดียวด่าสาดเสียเทเสียหยาบคายหยาบโลน เอาง่ายๆดีกว่าเอาแค่นี้ ผมไม่อยากพูดอะไรมากมายหรอกครับพี่น้องที่เคารพมีนักพูด มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้ผมก็จดขึ้นมาทุกวันว่าจะพูดเรื่องนู้นพูดเรื่องนี้ พี่น้องที่เคารพผมทนไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผลกระทบ แม่ผมไปตลาด แม่โทรมาบอกว่าแม่ร้องไห้บอกว่าอย่าไปยุ่งจะไปทำไม ผมถามว่าแม่ใครว่าอะไรแม่แม่ไปตลาดมีแต่คนชมมึง บ้านผมอยู่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ มีแต่คนชมมึงว่ามึงเก่งมึงกล้า เจ้าพ่อย่านลูกเจ้าตายบอก ผมบอกผมไม่ตายหรอกแม่ในเมื่อผมทำดีผมยืนอยู่บนการความถูกต้อง ผมทำในสิ่งที่ผมว่าทำถูกถ้าผมจะตายแม่ครับผมตายอย่างสง่างาม แต่ในกลุ่มคนดีคนที่ชื่นชมก็มีคนด่าแม่เหมือนกันบอกว่า เจ้า สอนลูกเจ้ามั่งสิ ไม่ใช่ไปด่าพูดอย่างงู้นไปว่าคนนู้นว่าคนนี้ด่า มันก็มีแกนนำของเขาด่า มันด่าแม่อย่างงู้นอย่างนี้แม่บอกไม่ต้องไปสนใจใคร แม่เดินไปเจอคนร้อยคนคนชมผมเนี่ยเก้าสิบคนด่าผมสิบคนช่างแม่มัน คนที่ด่าแม่คนที่ต่อว่าผม มันมีแต่ขี้ข้าหมารับใช้ และคนที่ได้ผลประโยชน์จากทางโน้น แล้วขอร้องอย่าว่าอะไรแม่ผมแม่ผมเป็นคนขี้ตกใจ อย่าแตะแม่กูนะ แม่กูเนี่ยสอนให้กูรู้คุณคนให้รู้จักกตัญญูให้รู้ที่มาที่ไป ให้จงรักภักดีกับแผ่นดินจงรักภักดีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์แม่กูสอนกูอย่างนี้ ผมบอกแล้วการมาครั้งนี้ไม่ได้มาเอาใจใคร แต่มาด้วยจุดยืนจิตใต้สำนึกอันนี้ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้มันตื้อครับ ผมมีปัญหาเครียดเล็กน้อย และก็ขำขำหลายๆเรื่องขำจนขำไม่ออก ผมนั่งขำหลายเรื่อง เลิกพูดสักทีเถอะว่าจ้างมา ไม่ต้องพูดหรอกคนที่นี่มามีมาเสียตังค์กันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครมารับตังค์หรอก แล้วก็เลิกซะทุเรศ ไอ้คดีหนีทหารของท่านอภิสิทธิ์ไม่ต้องพูดแล้วทุเรศที่หายเลย เสื้อแดงพูดกันทุกวัน